สวัสดีครับเพื่อนๆหรือลูกค้าทุกท่านนะครับโควิดสายพันธุ์ใหม่มาก็แพร่กระจายกันทั่วแล้วนะครับผมฝากบอกเพื่อนๆทุกท่านนะครับตัวนี้จะแพร่กันรวดเร็วนะฮะก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับนั่งก็ต้องเว้นระยะห่างกันให้ปลอดภัยด้วยนะครับตัวนี้โควิดสายพันธุ์นี้ก็ค่อนข้างจะติดง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นเดลต้าหรือ หลายๆสายพันธุ์นะฮะฝากเพื่อนๆทุกท่านก็ระมัดระวังกันให้ดีแล้วกันนะครับส่วนท่านใดที่คิดจะตัดผมก็รีบตัดแล้วกันนะครับผมไม่ว่าร้านใกล้บ้านหรือร้านที่ไหนก็ เราก็ตัดกันไว้ก่อนแล้วกันนะครับ safe ไว้ถ้าเราไม่สะดวกที่จะไปตัดเองครับเผื่อที่อาจจะมีน็อกดาวน์เกิดขึ้นหรือว่าอะไรเกิดขึ้นนะครับส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องทรงผมก็แนะนำซื้อแบตเตอรี่สักหนึ่งตัวนะฮะแล้วก็ไถ skinhead เลยนะครับส่วนท่านใดนะครับที่สนใจจะตัดผมนะฮะรองรับหรือว่ากลัวที่จะ น็อกดาวน์ก็รีบมาตัดกันไว้นะครับบอกเตือนเพื่อนๆทุกท่านหรือลูกค้าทุกท่านนะครับพี่ๆทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ให้รีบกันไปตัดผมแล้วกันนะครับผมใช้บริการร้านใกล้บ้านหรือถ้าไม่มีก็แนะนำร้านโอ้ยขึ้นทรงนะครับโซนบางเขนสะพานใหม่รามอินทรานะครับก็ search หาได้เลยครับผมตาม Google นะครับหรือว่า search ใน Facebook ก็ได้นะครับผมยินดีออกแบบทรงผมแล้วก็ ตัดให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับผมไม่ว่าโควิดจะมาหรือว่าจะไปนะครับผมก็ยินดีบริการให้ถึงบ้านนะครับส่วนลูกค้าท่านใดที่สะดวกให้บริการที่บ้านผมก็พร้อมยินดีบริการที่บ้านนะครับยังไงฝากลูกค้าทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับจากโอ้ยขึ้นทรงครับผม